สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยของเรานะคะ สูตรของแอดและก็สูตรของหลานนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะ เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ เข้ามาเมาเลขด้วยกันเนาะ ช่องของแอดนะคะ จะมีหลากหลายแนวทางเลยนะคะ ทุกคนสัพเพเหระนะคะ ปนกันไปหมดเลยนะคะ หาเอาเด้อจ้ะ <laughs> ไม่เห็นคลิปไหนก็สอบถามได้นะคะ แต่ว่าถ้าแอดไม่เห็นคอมเมนต์นะคะกกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าบ่เห็นเนาะจ้ะ ถ้าเห็นนะคะก็ กสิตอบเนาะจ้ะถ้าบ่เห็นก็บ่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็จะพยายามตอบนะคะ ช่วงนี้แอดติดซีรีส์นะคะอ่าให้แอดบ่ตอบก็แสดงว่าแอดอยู่แถวซีรีส์พุ่นละเด้อจ้ะขออภัยหลายๆเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปัง เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เตรียมรับแนวทางเตรียมรับข้อมูลฉ่ำๆเลยนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ลงแนวทางรัฐบาลไทยกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ไม่ว่าจะบนก็ดีสรุปล่างจะลงให้อีกรอบนะคะ เดี๋ยวแอดลงให้อีกรอบนะคะ แอดฟันไปแล้วนะคะ ฟันไปแล้ววัดวาอารามไปแล้วเนาะทุกคนนะคะ ก็เห็นกันแล้วบ่เนาะอ่า เห็นกันแล้วนะคะ อาจจะเห็นกันแล้วเนาะทุกคนนะคะ สรุปล่าง โอ้สรุปล่างว่ะ บ่ได้อีกแล้วโอ้ลืมอัดคลิปล่างไว้ โอ้ปวดหัวนำเจ้าของค่ะจ้ะ เอาฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมเนาะเด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าค่ะทุกคนนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ ฮานอยรวมนะคะว้ายเม็ดเดียวแตกสามตัวตรงนะคะ แตกสามตัวตรงก็คือหกแปดหกนะคะนอยปกตินะคะ ฟันเม็ดเดียวเข้าแล้วนะคะ ในรอบศตวรรษนะคะ รอบปีค่ะ ทุกคนในรอบปีรอบเดือนนะคะ เลขธูปนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่นะคะ ก็พากันแปลงเอาเนาะบางท่านก็ได้หนึ่งศูนย์บางท่านก็ได้หกศูนย์บางท่านก็ได้เก้าศูนย์นะแล้วแต่คนจะเห็นนะคะ งวดก่อนเพิ่นก็พากันได้งวดนี้ก็แตกอีกหนึ่งศูนย์นะคะห่วย งวดหน้าก็สิบ่หกเจ็ดสองหนึ่งไปซั่นเนาะ <laughs> เอาจักแล้วนะคะ ห่วยเลขธูปนะคะ ช่วงนี้เจ้าที่รู้สึกว่าเจ้าที่จะมาแรงนะคะ ก็ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันเด้อ เอฟ ซี เลขธูปนะคะ โอ้ เอฟ ซี เลขธูปนะคะเหนียวแน่นหลายหลากหลายท่านเลยนะคะ ทุกคนเอานี่เด้อเอาให้ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เลขธูปก็พากันแปลงเอาค่ะ วิชาเออเขาเรียกว่าวิชาอะไรนะวิชาเอ่อความสามารถอันพิเศษส่วนตัวเนาะ <laughs> วิชามารนะคะ แปลงเอาค่ะ ผู้ใดแปลงเก่งก็แปลงเอาจ้ะลองดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดแอดมีหลายแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะฮานอยนี่จะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะลาวพัฒนาจะมีแอดมีหลานมีอาจารย์ปัญญานะคะ แต่ของแอดนี่จะหลายสูตรค่ะนึกสูตรไหนได้แอดก็ทำออกมาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็แล้วแต่สิแบบว่ามักเนาะจ้ะเนาะ ชอบสูตรไหนก็ตามนะคะเราจะมีบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะมีบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้เนาะ เอามาดูกันเลยนะคะทุกคนนะคะแนวทางนะคะแนวทางตำลาวของเรางวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ เอาตำลาวว่าสันโอ้ยฮานอยโอ้เอ็ดก็งงอยู่โอ้ขออภัยค่ะอัดหลายคลิปนะคะงง <laughs> มาดูกันนะคะแอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะนี่เนาะทุกคนนะคะ เจ็ดสองนี่เข้าพิเศษนะคะแปดเจ็ดสองนี่ตารางแตกเลยนะคะเออลืมเขียนเนาะแปดเจ็ดสองนะคะแปดสามเก้าหกสองนี่เน้นๆเลยนะคะนี่ปกติอันนี้ก็แตกเม็ดเดียวเนาะอันนี้ก็ สามตัวไปนะคะทุกคนเอามาดูกันเลยนะคะงวดประจำวันที่เท่าไหร่คราวนี้วันที่สิบสามเนาะ สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮานอยนะคะเราจะมีลงให้เกือบทุกวันเลยนะคะทุกคนลงให้เกือบทุกวันเนาะหกเจ็ดแปดนะคะแอดเด่นรวมเลยนะคะหกเจ็ดแปด หกศูนย์ หกเก้า หกแปดนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะแปดศูนย์ แปดเก้า แปดแปดกันเบิ้ลกันหามนะคะกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะจับได้เบิ้ลหนึ่งคู่นะคะหน่อยลืมเขียนค่ะ ลืมเขียนให้นะคะวันนี้เจ้าแม่ได้แต่ตัวเด่นนะคะตัวเจาะได้น่าจะหนึ่งนอยนะคะก็คือนอยกาชาติเข้าเน้นๆเลยนะคะ ได้หนึ่งนอยตัวเจาะนอกนั้น ไปไม่ได้นะคะได้แค่ตัวตัวตัวเด่นนะคะเจ็ดถือว่ามาเยอะนะคะ อ๋อเจ็ดมันมาออกฮานอยหมดแล้วเนาะมันเลยไม่ไปลาวพัฒนานะคะทุกคนโอ้ก็มาพูดโอ้ก็ยังวะถ้าเจ็ดไปลาวพัฒนานี่เอ็ดกาบโลดค่ะ โอ้ก็สิไปพูดกระดักกระโดด มันเดินหลักร้อยสี่งวดติดด้วยสันบ้าถูดโพบกโมบักเตียงมาจะเนาะอ่ะหกเจ็ดแปดนะหกหกศูนย์หกเก้าหกแปดนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดเก้าแปดแปดนะคะทุกคนนี่กันเบิ้ลกันหามนะคะหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเม็ดเดียวนะคะหกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่เลยนะคะกันนะคะเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะคะทุกคนเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งเนาะ หกเก้าแปดหนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์สองนี่คือตารางของเรานะคะมาดูนะคะแอดจับตารางนะคะ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดศูนย์ หกเก้าแปด หกเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้าเอ้ยแปดเก้าแปด แปดเก้าศูนย์นะคะแปดเจ็ดสามนะคะเลขทูบนะคะแปลงได้เยอะค่ะทุกคนแปดเจ็ดสามเนี่ยเป็นเลขที่ต่อยอดได้เยอะมากเลยนะคะแล้วแต่จะแปลงเอานะคะแอดแปลงไปแปลงมาคือได้หลายกว่าเก่าบุตรจะบาทนี่นะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะแล้วแต่สิแปลงเป็นตัวใดนะคะแอดสามารถแปลงได้เยอะกว่านี้นะคะความสามารถพิเศษเนาะแปดแปดเจ็ดสามนี่เป็นเลขที่แปลงได้เยอะกว่าหกกับเก้าอีกนะคะ แปดเจ็ดสามหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่แอดโอ้แปลงได้เยอะมาก จิตนะคะสองสามนะคะพิเศษแปดเก้านะคะปกติหกเก้านะคะ วี ไอ พี นะคะแปดเก้าเนาะกาชาดศูนย์สามนะคะสามัคคีสี่ห้าพัฒนานะคะสองสามอันนี้สำหรับสายรูดนะคะหลักร้อยหนึ่งสองสามนะคะมาสูตรของหลานต่อเลยนะคะสูตรของหลานนะคะห่วยเข่าหลายด้วยเจ็ดนะคะค่ะสายรูดเนาะเจ็ดนะคะได้พิเศษได้ วี ไอ พี ได้กาชาดนะคะและได้พัฒนาเนาะตัวเจาะนะคะตัวเจาะได้แค่หนึ่งหน่อยนะคะก็คือ เจ็ดหกนะคะเจ็ดหกตรงๆเลยนะคะเน้นๆด้วยนะคะกาชาดนะคะเจาะเข้าแค่นี้เนาะถูกต้องเนาะหนึ่งศูนย์นะคะไปเข้าลาวพัฒนานะคะมาต่อกันเลยนะคะทุกคนกับแนวทางหลานนะคะงวดประจำวันที่สิบสามนะคะอ่าแอดทำไมยังเขียนสิบสองอยู่นะคะ สิบสามช่วยแอดดูหน่อยเด้อวันทงวันที่นะคะถ้าผิดก็ก็บอกได้เลยนะคะถ้าผิดเนาะค่ะบางทีมันก็หลงนะคะ หลงวันที่ค่ะโอ้ย หลายคลิปหลายหวยหลายอันนะคะมันก็ เนี่ยแหละค่ะหาคนหาเอาค่ะผู้ใดหายังบ่เห็นก็หาเบิ่งจ้ะ สองนะคะสองเม็ดเดียวเนาะฮานอยสูตรหลานวันที่สิบสามนะคะซึ่งเป็นวันเสาร์เนาะสองเม็ดเดียวนะคะหกเก้าสองนะคะเก้าสองหกสองเก้าหกนะคะแปดห้านะคะหกเก้าสองนะคะแปดหกสองหนึ่งเก้าหกเก้าสองห้านะคะ ตัวเจาะตัวเน้นเลยนะคะอยู่ที่เก้าสองหกสองนะคะชุดสามตัวนะคะหกเก้าสองเอ่อแปดหกสองนะคะทุกคนนะคะวินนะคะเก้าห้าสองนะคะหกหนึ่งสี่แปดนะคะเก้าห้าสองหกหนึ่งสี่แปดนะคะทุกคนสองแปดสองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดนะคะห้าสองแปดสองหนึ่งสี่นะคะห้าเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดห้านะคะทุกคนตัวแถมนะคะเก้าห้าเก้าห้าหกนะคะหกห้าหกแปดหกห้านะคะหกแปดหกแปดเก้านะคะหกหนึ่งนะคะหกแปดหนึ่งค่ะทุกคนนะคะตามนี้เลยนะคะเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเนาะถ้าถ้าไม่ชอบก็จัดก็ตามเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับแนวทางที่ทางช่องนำนำเสนอนะคะสวัสดีค่ะ